จัดเต็มอั้มพัชราภาทริปนี้สวยโสดออร่าเจิดจ้าบาดสายตาสุดๆ อั้มพัชราภาสวยโสดหรูหรากับทริปญี่ปุ่นอลังการตั้งแต่เริ่มต้นของการเดินทางเลยทีเดียว เป็นทริปแรกแบบจัดเต็มของนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภาที่ล่าสุดแท็กทีมกับก๊วนเพื่อนสนิทเหินฟ้าไปสัมผัสอากาศหนาวๆเล่นสกีบนลานหิมะ บอกเลยว่าทริปนี้ของเธอนั้นมาแบบโสดๆไร้คนพิเศษมาเคียงข้างและคอยดูแล แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเพื่อนคนรอบข้างคอยสร้างเสียงหัวเราะให้ตลอดทริปจากภาพแรกที่อั้มพัชราภาปล่อยมาแฉภาพจากจุดพักรถธรรมดา แต่ความสวยออร่าของเธอนั้นไม่ธรรมดาเป็นที่สุดเพราะภาพต่อมาของอั้มพัชราภาเป็น costume ท้าลมหนาวที่สวยตั้งแต่ก้าวลงจากรถเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าลีลาการเล่นสกีของอั้มพัชราภาจะเฉียบจะเท่หรือเปล่า แต่ความสวยนั้นกินขาดไปเลยจ้า ขอบคุณภาพอั้มพัชราภาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ